ครับผม สวัสดีมิรัก เอฟ ซี ของทางร้าน ตีมีตังแท็กเตอร์วัสดุอะไหล่ยนต์นะครับผม วันนี้เรามาพบกันที่สาขาสามนะครับอ่า ก็มาอัปเดตหน้าร้านนะครับผมว่ามีสินค้าตัวไหนบ้างว่าสินค้าตัวไหนลดราคาบ้างหรือว่ามีสินค้าตัวไหนเข้ามาใหม่บ้างนะครับ อยู่กับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ อ่าผาน ใหม่เบอร์ยี่สิบสองเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ มีของนาซาแล้วก็โรตารี่ ก็จะเป็นของนาซานะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงก็รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นเหมือนเดิมนะครับผม ลูกค้ามีสินค้า ของเก่านะครับ ใช้ ไม่ดีหรือว่าอยากได้ของใหม่ก็โทรมาปรึกษาได้ครับ ตัวนี้อ่าโรตารี่หนึ่งจุดเอ่อโรตารี่ศูนย์จุดแปดนะครับ ขนาดแปดสิบเซนนะครับเข้าร่องอ้อย มีนะครับ เบอร์ หนึ่งหกห้ามีนะครับหนึ่งแปดห้ามีเบอร์สองเมตรยี่มี นะครับผานห้าใบยี่สิบสองผาน อ่าหกใบยี่สิบสองหกใบยี่สิบสี่มีนะครับ แล้วก็ผานสี่ผูกเบิกใบยี่สิบสองใบยี่สิบสี่มีนะครับ อ่าวันนี้ที่สาขาสามนะครับ
สาขาสามอยู่แถวไหนครับ
ครับ สาขาสามตั้งอยู่หมู่บ้านหนองหัวช้างนะครับตำบลพระไทริน อ่าเส้นลำไปมาศหนองหงลำไปมาศหนองกี่นะครับ
อยู่เส้นเดียวกับสาขาสอง
อ่าเลยสาขาสองมาประมาณสามสี่โลครับ
อยู่ใกล้ๆกัน
<coughs> นากาโน่ สามคันนี้เอาไปตามสภาพนะครับคันละแปดหมื่น
คันละแปดหมื่น
อ่าเอาไปเช็คเอายังไม่มีเวลาเช็คครับ ขายตามสภาพไปคันละแปดหมื่น
สามคัน สามคันนี้เนาะ
ใช่ครับเป็นรถโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อ
คันละ
รถจอดนานครับส่วนใหญ่
แปดหมื่นเป็นตัวเปล่าเนาะพี่
ตัวเปล่าครับตัวรถใบดันมีใบดันให้ทุกคัน
ใบดันอ๋อนี่ครับ
ครับ คันละแปดหมื่นเอาไปเลย รถสุดๆ
แปดหมื่นเอาไปเช็คเอาครับ น่าจะใช้ได้นะ รถจอดนาน
แล้วก็ อ่ามาดูคันนี้ครับ คันนี้โฟล์คลิฟต์ อ่าโฟล์คลิฟต์ ขนาดยกสองตันห้านะครับ เครื่องยนต์เบนซิน อ่ะเดี๋ยวลองดู เป็นตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะ อ้าว แบตอ่อนนะ อ่ะตัวนี้ยกสองตันห้านะครับ เครื่องเบนซินติดแก๊สพร้อมใช้งาน นะครับเสาสูงสี่เมตรตัวนี้ อ่าก็ใช้อยู่ที่หน้าร้านเนี่ย
เท่าไหร่นะพี่คันนี้
คันนี้เอาไป หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
ครับพร้อมใช้งาน
ใช้งานได้ปกตินะครับ
รถดำก็ใช้งานอยู่ทุกวัน ครับส่งรถส่งวัสดุก่อสร้าง ส่งหินส่งทราย
เชฟ
เชฟโรเลตดำเล่มทะเบียนพร้อม <coughs> แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรถเกี่ยว
ราคาละพี่ตัวนี้
เอาแสนเจ็ดพอ
แสนเจ็ด
ครับลดจากสองแสน แสนเจ็ดหมื่นบาท ด่วนเลยครับ แล้วก็คันนี้ อ่า ตัวนี้รถเกี่ยว
คันนี้มาใหม่เนาะ
อ่ารถเกี่ยวคันนี้เป็นของ อ่า อำนวย
อำนวย
ครับคันนี้เอาไปสองแสน
สองแสนบาท
ครับ สองแสนบาท
สเปคละพี่ยังไง
ตัวนี้ สักครู่
คันนี้เพิ่งมาครับ
เพิ่งมาครับ
ใช้งานได้เลยไหมครับ
ใช้งานได้ปกติครับ ตัวนี้เครื่องร้อยเก้าห้า ปั๊มยี่สิบสอง ตัวเดินสิบ ตู้ห้าฟุต
เครื่องของอะไรติดตัวนี้
เครื่องฮิโน่ครับ
ฮิโน่
เอช โอ เอช โอ เจ็ด ดี
เอช โอ เจ็ด ดี
เทอร์โบไอเทอร์โบ เครื่องตัวเดียวกันเลยสอง เออเครื่องเครื่องเดียวกันกับคันนู้น
ร้อยเก้าห้าเนาะ
อ่าแล้วก็ห้าครับตัวนี้
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ จากปกติขายอยู่สองแสนเก้าเอาไปสองแสน สองแสนสี่พอ
สองแสนสี่
ครับ คันนี้ทรงไทยเจริญ สองร้อยสิบ
เครื่องสองร้อยสิบ
ตัวเดิน ตัวนี้ ตัวเดินสองร้อย พี ซี สองร้อยใช่ไหม มันเป็นหัวน็อตขันอะ อ่าถ้าว่าตัวเรือสิบมันจะเป็นลักษณะนี้
ครับ
ปั๊มยี่สิบสอง พร้อมเกี่ยวคันนี้ พร้อมเกี่ยว
สองแสนสี่หมื่น
สองแสนสี่หมื่นบาทพอ รถเกี่ยว ดี ซี เก้าห้าก็สองแสนเก้าไอ้สองแสนห้ามีอีกคันหนึ่งอยู่ตรงนี้
สองแสนห้า
ครับ
ดี ซี เก้าห้า
ครับ
สองแสนห้า
ครับ มาไปดูทางนี้กัน
นี่ครับ เทเลอร์ลากเกี่ยวลากพ่วง
เทรลเลอร์ ขึ้นแมคโครสี่ตันได้ขึ้นรถเกี่ยวร้อยห้าได้ จากสามหมื่นเอาไปสองหมื่นห้าพอ
สองหมื่นห้า
ครับตัวนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่เลยนะสี่เส้นเลย
เป็นเพลาหกล้อ
เป็นพอหกล้อครับ เอาสองหมื่นห้าพอ
สองหมื่นห้า
ครับแล้วก็รถเกี่ยวศักดิ์พัฒนา เอส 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 ห้าศูนย์หนึ่ง อ่าจากปกติสามแสนเก้าคันนี้เอาไปสามแสนพอ
สามแสนบาท
ครับ สามแสนบาท แมคโคร ร้อยรุ่นสอง คันนี้จากสองแสนสองเอาไปแสนแปดพอ
เท่าไหร่นะพี่
เอาแสนแปดพอ
แสนแปด
ครับเก่านอก คันนี้ก็เป็นรถตัก อ่ารถตักหินตักทรายอ่ะลองดู ที่ใช้อยู่ที่ร้านนี่แหละ
พีซีเอ็ม
อันนี้เป็นที่
คันนี้มาใหม่เหรอ
ครับ แบตอ่อน ตอนนี้ปกติเก้าหมื่นห้าวันนี้เอาไปเจ็ดหมื่นห้าพอ
เจ็ดหมื่นห้า
ครับพร้อมใช้งานสภาพสวยๆเลย เครื่องดีเซล
เจ็ดหมื่นห้าครับ
โอเคครับ ถัดมา ตัวนี้จะเป็นดัม ดัมสามคิว ดัมสามคิวคันนี้ ไม่มีทะเบียนครับขายตามสภาพ แล้วก็รถ จอดนานต้องเอาไปเช็คสภาพเอง คันนี้ขาย แปดหมื่น
แปดหมื่น
เครื่องอีซูซุไม่มีทะเบียน รถจอดนานต้องเอาไปเช็คระบบเครื่อง
สตาร์ทติดไหมครับ
ไม่ได้ลองเลยครับ
ยังไม่ได้ลอง
ใช่ครับ ลูกค้า
แปดหมื่น
ลูกค้าเอามาตี turn รถที่ร้านไป ครับ
ดำสามคิว
ตัวนี้เป็นเครื่องแปดสิบห้าแรง
เครื่องยังไม่ได้ลองนะ
ครับ
ก็ ขายตามสภาพเลย
อ่าเฉพาะดำก็คุ้มแล้วครับ
แปดหมื่นครับ
ดำสามคิว
แล้วก็คันนู้นละพี่
ขนุนอ่า
คันนู้นที่เราดู
ใช่ครับพอดีเอากลับมาจอดที่นี่ ราคาเดียวกันสี่แสนครับ
สี่แสนบาท
ครับ
พาดูจากสาขาหนึ่งนะครับตอนนี้ก็
ครับ
เอามาขายที่นี่ด้วย สี่แสน
เพราะเดิมทีมเป็นรถที่นี่แหละ
อ๋อ
แล้วเอาไปวิ่งดินอยู่นู่น พอดีเพิ่งเสร็จงานดิน เพราะปกติรถคันนี้ไว้วิ่งส่งวัสดุก่อสร้าง
ต้นต้นบาดาล
อ่าอันนี้ชื่อชื่อชื่อเดิมของร้านของร้าน
ชื่อเดิมของสาขาสาม
ใช่ครับ
แต่ก่อนก็ใช้งานอยู่นี่เนาะ
ใช่ครับ
ร้อยยี่สิบแรงนะพี่ตัวนี้ ร้อยยี่สิบแรง
รถสไลด์
สไลด์
สไลด์ก็ยังอยู่นะครับเอาห้าแสนห้าพอ
ห้าแสนห้า
อ่า ใช้งานได้ปกติห้าแสนห้าหมื่นบาทสองร้อยสิบแรง
เมกาตอนเดียว
อ่า แล้วก็สไลด์ฮีโน่เอ้ย
สไลด์
สไลด์มิตซูแคนเตอร์
แคนเตอร์
คันนี้แสนเจ็ดพอ
แสนเจ็ด
ตามสภาพ
ไอ้คันนั้นไปแล้วเหรอพี่ไอ้
อ่าโตโยต้าไปแล้วครับไดน่า
ไฟเตอร์ไอ้นะไฟเตอร์ตอนเดียว
ไฟเตอร์ตอนเดียวอ๋อตอนนี้ไปจอดขายอยู่ ที่ สาขาสี่
ราคาสี่
<laughs> เดี๋ยว อันนี้ขออุบไว้ก่อนครับ แต่ <laughs> ตอนนี้ไปจอดอยู่สาขาสี่แล้ว
อันนี้แสนเจ็ดเนาะ
แสนเจ็ดหมื่นครับ
แสนเจ็ด
แล้วก็เจ้าคุณปู่หัวยาวเทเลอร์
หัวยาวหกล้อเทรลเลอร์
อ่าหกล้อเทเลอร์เอาไปจากเก้าหมื่นก็เอาไปเจ็ดหมื่นบาท
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นบาทใช้งานได้ปกติตามสภาพ
ที่ว่าจะแยกกระบะด้วยเนาะ
อ่าแยกครับ ใครอยากได้กระบะโทรมา ใหม่ๆเลย
ทั้งคันเจ็ดหมื่น
ใช่ครับ
ได้หน้าไปแล้ว
เดินหน้าไปแล้ว อ่ากระบะต่อใหม่เลย
นี่ครับกระบะ เหล็กสวยๆเลยหน้าสี่หน้าสาม
เคยขึ้นร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปดยู
ใช่ครับ คันนี้มันมันเคยคู่กับร้อยยี่สิบแปดยูหกล้อ ยางพันยางเก้าร้อย อ่าแล้วก็รถ
ร้อยยี่น่าจะได้อยู่เนาะขึ้นร้อยยี่
อ่า รถเกี่ยว รถเกี่ยวคันนี้ก็เอาไป รถนี้คันนี้เอาไปสองแสนห้าไป
สองแสนห้า
สองแสนห้าหมื่นบาท
สองแสนห้าหมื่น
เอ เอส ห้าศูนย์หนึ่งเหมือนกัน
คันนี้เคยลองแล้วนะ
อ่าคันนี้ก็เคยลองละ
เราพาอยู่ฝั่งโน้น
ครับ
ใช้งานได้ปกติ ฮีโน่ คันนี้เครื่องฮีโน่ครับ ร้อยเก้าห้า
ครับ ตัวนี้เครื่องร้อยเก้าห้าฮีโน่ครับ ปั๊มยี่สิบสอง ตัวเดินสิบ ก็สำหรับท่านใดสนใจนะครับก็โทรติดต่อสอบถามได้โดยตรงนะครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า หรือว่าจะเป็นศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้านะครับ ทั้งสามสาขานะครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปที่นำเสนอไปนะครับผม อ่าสนใจยังไงติดต่อสอบถามได้ครับรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามด้วยดีเสมอมาและตลอดไปจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ